สวัสดีครับวิดีโอนี้มีคนถามเข้ามานะครับว่าโดยภาพรวมแล้วตลาดหุ้นในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันฟื้นขึ้นมาจากก่อนหน้านี้ที่ตกรุนแรงเนี่ยขึ้นมาเยอะมากระดับหนึ่งแล้วในตอนนี้เนี่ยถ้ามองจากมุมมองผมเนี่ยยังมี opportunity หรือมีหุ้นอะไรที่ดูเป็นโอกาสที่น่าสนใจจะไปซื้ออยู่เหลืออยู่อีกไหมคือจริงๆก็ต้องบอกตามตรงว่าผมก็ไม่ได้รู้จักหุ้นทุกตัวนะแล้วที่สำคัญก็คือช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเนื่องจากผมซื้อด้วยเงินทั้งหมด 100% ไปแล้วก่อนหน้านี้ดังนั้นผมก็ไม่ได้ติดตามดูเท่าไหร่แล้วล่ะว่ามันยังมีโอกาสอะไรที่ยังเหลืออยู่ไหมเพราะว่าผมไม่มีเงินแล้วไงดังนั้นช่วงที่ผ่านมาก็คือไม่ได้ดูนะตอบตามตรงแต่โอเคในเมื่อมีคนถามเข้ามาเนี่ยผมก็ลองเปิดไปดูนะครับเมื่อวานนี้ตอนเช้าเนี่ยผมก็เห็นว่า Set Index เนี่ยมันอยู่ประมาณ 1,340 จุดในขณะที่ก่อนหน้านี้ผมจำได้ว่าก่อนเกิดโควิดเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ 1,500 นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ามองโดยภาพรวมสมมติว่าเราไม่พูดถึงว่าเราต้องซื้อต่ำที่สุดนะถ้าเกิดเราจะมองว่ามันจะยังมีโอกาสที่น่าสนใจอยู่ไหมเนี่ยอย่างน้อยๆในเวลาเนี้ยมันก็ยังถูกกว่าเมื่อต้นปีถูกไหมแล้วดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าพูดเอาแบบจริงๆเลยเนี่ยมันก็ควรจะมองหาหุ้นที่ราคาถูกอยู่เนี่ยน่าจะยังหาได้โดยผมก็เสนอว่าสิ่งที่เราทำก็คือเราดู Index ย่อยในแต่ละหมวดอุตสาหกรรมปกติ Set Index เนี่ยมันจะมี Set Index ที่เป็น Set Index รวมใช่ไหมแล้วมันก็จะมี Set Index ที่มันเป็นรายอุตสาหกรรมอย่างเช่น Agro and Food Financial Industrial อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีตัวย่อยอยู่นะเราก็ไปดูไล่ทีละตัวเลยแล้วว่าไอ้ Set Index อย่างเช่นสมมติว่า Food อย่างเงี้ยเราดูก่อนเลยว่า Index ตอน Pre COVID ก่อนเกิดโควิดเนี่ยมันอยู่ประมาณเท่าไหร่แล้วก็ตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยมันอยู่ประมาณเท่าไหร่แล้วเราก็เทียบกันถ้าเกิดดูว่ามันใกล้เคียงกันมากเนี่ยเราก็บอกได้ว่ามันคงฟื้นขึ้นมาเยอะแล้วก็ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราดูว่าณเวลาเนี้ย Index มันยังต่ำกว่า pre covid เยอะเราก็พอจะบอกได้ว่าอ๋อ industry เนี้ยมันยังไม่ฟื้นเท่าไหร่มันก็อาจจะน่าสนใจมากขึ้นสำหรับเราเราก็จะได้รีบไปดูก่อนแบบนี้ดีไหมครับก่อนอื่นเลยเพื่อใช้เป็น benchmark ตัวอ้างอิงเนี่ยเราดู Set Index ตัวรวมก่อนเลยจุดที่เป็นช่วงก่อนวิกฤตเนี่ยผมจะใช้วันที่ 14 กุมภาพันธ์แล้วกันนะครับเป็นวันวาเลนไทน์พอดีเลยแต่จริงๆไม่ได้เกี่ยวอะไรกับวันวาเลนไทน์นะพอดีมันเป็นกลางเดือนพอดี Set Index อยู่ที่ 1,526 จุดในขณะที่ตอนนี้ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมอ้างอิงว่าเป็นวันที่ 1 กรกฎาคมช่วงเช้าแล้วกันตอนที่ผมเปิดดูกราฟอันนี้นะ Set Index อยู่ที่ 1,346 จุดหรือก็คือ Set Index ในเวลานี้เทียบกับ Pre COVID เนี่ยตอนนี้ถูกกว่ากันอยู่ 11.77% ซึ่งเราก็จะใช้ตัวเลขตัวนี้เนี่ยเป็น benchmark ว่าโดยภาพรวมแล้วเนี่ย Set Index เป็นแบบนี้นะทีนี้เราก็มาไล่ดู Index ของรายอุตสาหกรรมเริ่มจาก Agro and Food ก่อนกลุ่มนี้ก็คือหุ้นที่เกี่ยวข้องกับพวกการเลี้ยงสัตว์การเกษตรอาหารร้านอาหารพวกนี้ทั้งหมดก่อนวิกฤตอยู่ที่ 435 จุดตอนนี้อยู่ 423 จุดก็จะเห็นว่ามันใกล้เคียงกันมากแสดงว่ามันฟื้นกลับขึ้นมาเยอะแล้วตอนนี้เนี่ยต่ำกว่าก่อนหน้านี้อยู่แค่ 2.64% เท่านั้นเองอันต่อมากลุ่ม Set Consumer Product พวกนี้เนี่ยก็คือกลุ่มที่ผลิตสินค้าอุปโภคบริโภคถ้าดูโดยภาพรวมเนี่ยตอนนี้ถูกกว่า pre covid อยู่ 10.54% ซึ่งหมายความว่ากลุ่มนี้เนี่ยฟื้นตัวกลับขึ้นมาเยอะกว่าเมื่อเทียบกับค่าเฉลี่ยของตลาด แต่ไม่ได้เยอะนะครับ ฟื้นกลับมาเยอะกว่ากันอยู่นิดหน่อย อันต่อมาก็เป็นกลุ่ม Financial กลุ่มการเงิน พวกนี้ก็คือได้แก่อะไรธนาคาร สินเชื่ออื่นๆที่ไม่ใช่ธนาคารอย่างเช่นบัตรเครดิต leasing เงินติดล้อพวกอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ประกันภัย กลุ่มนี้เนี่ยถ้าเกิดดูก็คือน่าสนใจเป็นพิเศษเลย เพราะว่าเมื่อเทียบกับก่อนโควิดแล้วตอนนี้เนี่ยถูกกว่ากันอยู่ประมาณ 25.84% ซึ่งเมื่อเทียบกับภาพรวมของตลาดแล้วกลุ่มนี้เนี่ยดูจะฟื้นตัวน้อยกว่ากันเยอะมาก ดังนั้นก็น่าจะเป็น sector ที่เราหาหุ้นที่ถูกได้อยู่นะ ส่วนอันต่อมาก็เป็นพวก industrial หรือสินค้าอุตสาหกรรมต่างๆ อันนี้ก็จะค่อนข้างกว้างนิดนึง ก็มีตั้งแต่auto ใช่ไหมมีพวกเรื่อง machinery เครื่องจักร มี packaging มี steel โลหะ มี petrochemical อะไรพวกอย่างเงี้ย กลุ่มนี้ก็ถือว่าผิดคาดสำหรับผมนะ เพราะว่า Index ปัจจุบันเนี่ยถูกกว่า Index Pre-COVID อยู่แค่ 5.65%เท่านั้นเอง ที่บอกว่าผิดคาดเนี่ยคือตอนแรกผมนึกว่าการที่คนที่เป็นผู้บริโภคเนี่ยจับจ่ายใช้สอยน้อยลง ใช้สินค้าฟุ่มเฟือยน้อยลง ซื้อพวกรถซื้ออะไรพวกนี้น้อยลงเนี่ยมันจะทำให้การผลิตโดยรวมเนี่ยมันน่าจะน้อยลง มันก็น่าจะส่งผลกระทบให้หุ้นที่มันเป็น industrial เนี่ยทำได้แย่ลง แต่ว่าเท่าที่ดูก็ดูเหมือนว่าเอ้ยมันจะฟื้นกลับขึ้นมาดีกว่าค่าเฉลี่ยของตลาดนะ Index ต่อมาก็จะเป็น Index ของ Propcon หลักๆ ก็จะเป็นพวกวัสดุก่อสร้าง บริษัทที่ทำการก่อสร้าง บริษัทที่เป็นพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ แล้วก็พวกกอง REIT Property Fund ต่างๆ หุ้นกลุ่มนี้ก็ดูน่าสนใจนะ เพราะว่าโดยภาพรวมก็ฟื้นตัวน้อยกว่าค่าเฉลี่ยของตลาด ปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ลบ 13.64%อันต่อมาก็เป็น Index ของกลุ่ม Resource กลุ่ม Resources เนี่ยเขาก็รวมไปถึงพวกโรงไฟฟ้า Utility พวกน้ำประปาอย่าง Thai Tap Water หรือว่าพวกกลุ่มเหมืองกลุ่ม Mining ทั้งหลายเนี่ยรวมอยู่ในกลุ่มนี้ Index ตอนนี้เทียบกับ Pre-COVID เนี่ยถูกกว่ากันอยู่ 10.01%ซึ่งก็คือโดยภาพรวมเนี่ยฟื้นตัวกลับขึ้นมามากกว่าภาพรวมของตลาดแหละ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ได้ถึงกับเท่ากับ Industrial Product กับ Food นะ ส่วนอันต่อมาก็เป็นกลุ่มบริการกลุ่ม Service พวกนี้เนี่ยก็รวม Industry หลากหลาย มันก็มีตั้งแต่ Commerce ที่เป็นพวกค้าปลีก มี Health เนี่ยคืออย่างโรงพยาบาลพวกเกี่ยวข้องกับสุขภาพนี่นับหมด Tourism โรงแรมการท่องเที่ยวอันนี้อยู่ภายใต้ Service นะครับ มี Transportation มี Media Media ก็พวกสื่อ จริงๆอ่ะใจจริงอ่ะตอนแรกผมนึกว่าไอ้กลุ่มนี้น่าจะยังเละอยู่ เพราะว่าน่าจะถูกฉุดโดย Tourism แต่ว่าเท่าที่ดูก็ดูเหมือนว่าจะฟื้นขึ้นมาพอสมควรนะ แต่เข้าใจว่าน่าจะเป็นเพราะ Tourism มันเป็นแค่ส่วนย่อยใน Service ภาพรวม ปัจจุบัน Index นี้เทียบกับ Pre-COVID เนี่ยลบอยู่ 8.28%ซึ่งก็คือ recover มาเยอะกว่าค่าเฉลี่ยของตลาดแล้ว ถ้าดูแบบนี้กลุ่ม Service โดยรวมก็จะไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ เพราะว่ามันฟื้นขึ้นมาเยอะแล้ว แต่ว่าผมว่าถ้าไปดูในรายละเอียดอย่าง Tourism เนี่ยก็น่าจะยังเจอหุ้นที่ไม่ฟื้นอยู่เยอะนะ และกลุ่มสุดท้ายก็คือกลุ่ม tech กลุ่มนี้เนี่ยมันก็ได้แก่พวก ICT แล้วก็อิเล็กทรอนิกส์ ICT เนี่ยมันก็คือจริงๆมันก็คือรวมๆอะไรก็ได้ที่มันเป็นเทคโนโลยีนะ อย่างเช่นพวกเทคโนโลยีการสื่อสารเนี่ยพวก Advanced DTAC อะไรพวกนี้ก็อยู่ในกลุ่มนี้นะ แล้วก็พวก IT ที่ไม่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารอย่างเช่น Humanica อะไรก็คืออยู่ในกลุ่มนี้ พวกอิเล็กทรอนิกส์ก็อย่างเช่น พวกผลิตวงจรผลิตอะไรพวกนี้ก็คืออยู่ในกลุ่มนี้เหมือนกัน โดยภาพรวมแล้วกลุ่มนี้ก็ฟื้นขึ้นมาเยอะกว่าค่าเฉลี่ยตลาดเหมือนกัน ปัจจุบันติดลบอยู่แค่ 8.16% เมื่อเทียบกับ pre-covid เท่านั้นเองโอเคดังนั้นสรุปภาพรวมทั้งหมดนะครับ sector ที่ดูแล้วน่าจะยังหาโอกาสที่น่าสนใจได้อยู่เนี่ยอันดับแรกเลยก็คือ Financial นะไอ้พวกกลุ่มนี้เนี่ยดูฟื้นตัวน้อยกว่าค่าเฉลี่ยตลาดเนี่ยห่างกันเยอะมากดังนั้นมันก็ต้องมีอะไรที่น่าสนใจอยู่ในกลุ่มนี้แหละนะครับลองไปดูนะรองลงมาก็จะเป็น property construction อันนี้คือพวกอสังหาริมทรัพย์ property fund REIT นู่นนี่นั่นก็แล้วแต่ความสนใจเช่นเดียวกันคือไอ้พวกกลุ่มนี้ต้องเข้าใจว่าไอ้บริษัทที่ทำคอนโดทำบ้านเนี่ยมันก็ต้องได้รับผลกระทบแน่นอนแล้วมันก็อาจจะต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งกว่าที่มันจะฟื้นกลับมาใช่ไหมกว่าที่คนจะสบายใจมาจับจ่ายใช้สอยมาซื้อบ้านซื้อคอนโดอะไรกันอีกนึงเนี่ยมันก็อาจจะสักพักหนึ่งนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้ามองโดยระยะยาวนะการที่จะซื้อหุ้นกลุ่มประเภทนี้ซื้อในช่วงตลาดบูมกับซื้อในช่วงที่ cycle มันขาลงเนี่ยซื้อขาลงเนี่ยยังไงก็ดีกว่าอยู่แล้วดังนั้นก็น่าสนใจแหละนะครับส่วน property fund กับ REIT ก็แน่นอนนะครับมันก็เป็นอะไรที่ผมมองว่ามันเป็นพวกทรัพย์สินที่ให้ return ที่ค่อนข้างสม่ำเสมอนะครับดังนั้นก็น่าสนใจเช่นกันส่วน sector อื่นก็แล้วแต่คนชอบละ priority ก็อาจจะน้อยลงมาเราก็อาจจะยังหาหุ้นที่ถูกเนี่ยหาได้อยู่แหละเพราะว่าต่อให้โดยภาพรวมมันฟื้นมากกว่าตลาดเนี่ยแต่ว่าในรายละเอียดบางตัวมันก็อาจจะมีหุ้นที่ยังถูกอยู่ก็เป็นไปได้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งไอ้ภายใต้กลุ่ม Service Tourism เนี่ยผมคิดว่าไม่น่าจะเป็นไปได้นะที่ Tourism มันจะฟื้นขึ้นไปดีกว่าค่าเฉลี่ยตลาดเนี่ยเชื่อว่าก็น่าจะยังหาหุ้นที่น่าสนใจได้อยู่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่ความชอบของคุณแหละนะครับคุณชอบ sector ไหนเป็นพิเศษก็ดู sector นั้นก็ได้แต่ sector ที่ดูแล้วน่าสนใจน้อยสุดเลยก็จะเป็นพวก food กับไอตัว Industrial เพราะ2อันนี้เนี่ยมันดูมันฟื้นกลับขึ้นมาเยอะมากแล้วทีนี้สมมุติว่าเราต้องการที่จะไปดูในรายละเอียดของกลุ่ม Financial อย่างเงี้ยว่ามันมีหุ้นอะไรบ้างดูได้ที่ไหนก็ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ครับกดเข้ามาปุ๊บมันก็เป็นเว็บของตลาดหลักทรัพย์แหละนะครับมันก็จะมี index ต่างๆของตลาดหลักทรัพย์อยู่ตรงนี้นะแล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างเนี่ยมันจะมี index ที่เรียงตามกลุ่มหมวดธุรกิจเห็นนะอันนี้ที่เราเพิ่งพูดกันไปเนี่ย agricultural and food consumer product financial ถ้าเกิดเราต้องการดู financial เนี่ยเราก็กดตรงนี้จริงๆมันมีแบ่งแยกให้นะครับถ้าเกิดเราต้องการดูเฉพาะหมวดแบงก์อย่างเดียวดูตรงไหนเนี่ยก็คือกดไปนะสมมติว่าเราต้องการดู financial เพราะเราสนใจทั้งหมดเราก็กดแบบนี้นะครับขึ้นมามันก็จะเป็น list ทั้งหมดเลยนะอย่างกลุ่มแรกเนี่ยมันก็เป็นกลุ่มของ banking ก่อนมีอะไรบ้างมี BAY BBL CIMB KBank นู่นนี่นะครับเลื่อนลงมาข้างล่างนี่ก็จะมีพวกสินเชื่ออื่นๆหรือว่าพวกเงินทุนหลักทรัพย์อื่นๆนะครับอย่างเช่น AEC นี่เป็นโบรกเกอร์ใช่ป่ะ Aeon TS เป็นบัตรเครดิตเอเชียเสริมกิจเป็น leasing อย่างเงี้ยนะครับเลื่อนลงไปโอเค ข้างล่างนี้ก็จะมีประกันภัยนี่ก็คือกลุ่ม Insurance BKI ก็เป็นอะไรอะกรุงเทพประกันภัย BLA ก็กรุงเทพประกันชีวิตอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะมี list ไว้ให้เรามีความสนใจอะไรเราก็กดไปอย่าง TQM เป็นโบรกเกอร์ก็อยู่ในหมวดนี้ด้วยนะเห็นนะโอเคครับอันนี้ก็ตอบคำถามเสร็จเรียบร้อยแล้วอย่าลืมว่านอกเหนือจากเซ็ตแล้วเนี่ยมันก็ยังมีตลาด MAI อยู่นะตลาด MAI เนี่ยมันก็จะมีหุ้นบางตัวที่น่าสนใจผมก็ว่ามันก็น่าจะหาได้อยู่เพียงแต่ผมก็ไม่ได้ติดตามว่าตอนนี้ราคามันฟื้นกลับขึ้นมาแล้วหรือยังยังไงเปิดไปดูก็ดีนะครับยังไงวิดีโอนี้จบลงเพียงเท่านี้เราเจอกันใหม่วิดีโอหน้าเรามาคุยเรื่องอื่นๆหรือตอบคำถามเรื่องอื่นๆต่อไปครับสวัสดีครับ หวังว่าเนื้อหาในวิดีโอจะเป็นประโยชน์สำหรับคุณนะครับ ถ้ารู้สึกว่ามันมีประโยชน์แล้วก็ชอบเนี่ยฝากกดไลค์แล้วก็แชร์มันต่อไปด้วยครับ
สำหรับคนที่ต้องการจะติดตามเนื้อหาหรือว่าวิดีโออื่นๆของเรานะคะ ก็สามารถติดตามได้ที่ YouTube Smart Stock Investment นะคะ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยค่ะ Facebook ก็เหมือนกันนะคะ Smart Stock Investment กดไลค์แล้วก็กด See First ค่ะ แล้วก็มีช่องทางสุดท้ายนะคะ ทางเว็บไซต์ adisornc.com นะคะ สามารถติดตามเนื้อหาแล้วก็วันเวลาสัมมนาต่างๆเนี่ยจะอยู่บนเว็บไซต์นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะคะที่รับชมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ